กำลังจะกินลิ้นจี่โกสั่งมาอีกแล้วสนมยิ้ม เป็นลิ้นจี่แบบไส้อะไม่ใช่ไส้เม็ดเล็กๆเหมือนเนื้อเยอะออกไปทางหวานหวานหวานแบบหวานเยอะๆอะถ้าบ้านเราลิ้นจี่มันจะออกแบบนี้บางทีหวานอมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเป็นหวานแบบหวานโดดๆเคยกินเมื่อตอนที่โกซื้อมาจากเมืองจีนพร้อมเอี่ยบ๊วยอะเราเห็นช่วงนี้เขามายี่กี้กันอีกแล้ว สั่งเอี่ยบ๊วยจากบ้านแต่เมืองนี่คือที่สั่งมันจะเป็นอย่างนี้เป็นกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีสองตะกร้าแบบเนี้ยสองตะกร้า เดี๋ยวลองชิมสนมกินแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าอันนี้มาถ่ายเผื่อคนชอบแบบอารมณ์หวานๆไม่จะน้อยๆหวานหวานหวานโดดๆหวานแบบหวานจืด หอมๆเนี่ยไม่แค่เนี้ยเนื้อ มันจะเล็กๆจีก็จะอย่างเงี้ยอันนี้โกซื้อมาเท่าไหร่ฉันไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ยเอี่ยบ๊วยถูกละลังหนึ่งอะรอบแรกที่ซื้อมา650สองตะกร้าคือตกตะกร้าหนึ่งแบบ350อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึง350แต่ว่ารอบสองสั่งมาหนึ่งลัง750ขึ้นมา100ค่ะขอบคุณมาก นี่ เม็ดจะไม่ใหญ่ เนื้อจะเยอะหน่อย แต่จริงอะตอนที่โกซื้อมาตอนจากเมืองจีนอร่อยกว่านี้แต่นี้คือมันจะเหมือนรสจะอ่อนกว่าแต่ว่าก็โอเคสำหรับคนที่ชอบหวานอะคนที่ชอบเหมือนแบบไม่ชอบไปทางมีรสเปรี้ยวอะแต่ชอบลิ้นจี่บ้านเรานะมันจะเป็นหวานอมเปรี้ยวอร่อยอยู่ คือเราชอบลิ้นจี่แล้ว แต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่อะโลเท่าไหร่200นะ200ยังไงนะไม่รู้อะ ลืมถามโอ้ก็ออกนอก นี่ แต่เม็ดไม่ใหญ่ ก็จะเนื้อชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็กินหมดเลยใกล้ไปไหนอะ กินหมดไป กินหมดไปก้าแล้วแต่ว่าไปล้างนะเดี๋ยวทุกคนจะดราม่าว่าจะไม่ล้างคือที่ถ่ายคลิปบางทีไม่ได้ล้างเพราะว่าเหมือนแกะออกมาแล้วกินเลยไงแต่พอหลังจากคลิปก็ล้างเถิด ดีไหมแกะยากเดี๋ยวเย็นอ่ะได้ละ นี่ ตึ้งขอชิมแบบไม่แกะไม่ล้างมาด่าไม่ได้นะ ทำวาว เริ่มถูกแล้วทุกคนหาซื้อเอาแบบ search เน็ตเลยเพราะเนี้ยสั่งแถวบ้านมันก็จะไม่มีค่าส่งไงสมมติโลละ350ก็ไม่เสียค่าส่งแต่ถ้าเกิดบางคนแบบสั่ง350เสียค่าส่ง200อะไรเงี้ยก็เพิ่มไปแต่ถ้าเราเลือกหาซื้อร้านที่อยู่ในจังหวัดหรือใกล้เคียงกับเราอะเราก็จะซื้อในราคาโลเท่าไหร่ตามนั้นเลยไม่ต้องมาเสียค่าส่งไง ไปละเอาผลไม้ดูเหมือนดู healthy หน่อยแต่ไม่ล้างขอบคุณบ๊ายบายจุ๊บ